ทำความสะอาด ใบส่งน้ำนะครับ เขาเรียกว่าใบอะไรช่างฮอนด้า อันนี้เป็นชนิดสแตนเลส
ใบ สแตนเลสครับ
สแตนเลสเป็นของปั๊มซัมเมอร์สนะครับปั๊มบาดาลแต่ไปใช้ดูด ห้วยหนองคลองบึงแต่น้ำก็ค่อนข้างสะอาด ทีนี้อายุของการทำงานของใบ ชุดนี้รวมเข้าไป3 ปีครับ อันนี้เรามาให้ชมว่า ทำไมน้ำเขา นานวัน ทำไมเขาลดลงนะครับลดการให้น้ำลง อันนี้การใบที่รีดน้ำนะได้ขนาดนี้คือ ร่องใบ ความระยะห่างนี้ประมาณ3 มิลนะครับ แต่ส่งน้ำได้เยอะนะครับนี่ ส่งน้ำ ถึงปลายทางไม่ต่ำกว่า3 คิวนะครับ 3,000 ลิตร น้ำ 3,000 ลิตรใน1 ชั่วโมงนะ จะผ่านในรูนี้รูแคบๆบางๆนี่แหละครับ ผ่านจากช่องนี้แล้วออกช่องนี้ครับ ทีนี้ อายุเขาใช้งาน3 ปีนะครับ ส่งน้ำ ระยะไกลคือ 1,500 เมตรกิโลครึ่งนะครับ ส่งขึ้นเนิน คือชุดนี้เป็นชุดของ อยู่ในวัดนะครับ ส่งน้ำเพื่อ เอาขึ้นเนินเขา จะส่งได้ระยะไกล แต่ความจำเป็นใช้น้ำนะครับ พอชำรุดมาก็ต้องซ่อม ถือว่าใบสเตนเลสในการ คุ้มค่ากับราคาในการใช้งานปกติแล้วใบ พลาสติกใบสะบัดทรายเขาจะดันน้ำไม่ได้นะครับดันน้ำระยะไกลๆไม่ได้ ส่วนสแตนเลสนี้คือแน่นอนมากๆเลยครับเพราะในช่องที่ทำความสะอาดนี่ เป็นช่องเล็กมากครับรีดน้ำได้ แต่ตามสเปคเขาก็ไม่ต่ำกว่า13 คิวนะครับถ้าออกระยะใกล้ๆคือ13 คิว อันนี้ส่ง กิโลครึ่ง 1,500 เมตรยังเหลือประมาณสัก3 คิวนะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดา ใบสแตนเลส นี้ต้องมาซ่อมขัดเกลาใบใช่ไหมครับช่างฮอนด้า
ใช่ครับ
เยอะแยะ โอ้สกปรกสกปรกมากเลย เราคิดดูสิครับ ว่าน้ำจะเหลือเท่าไหร่ ในเมื่อมีสิ่ง คราบสกปรกอยู่อย่างนี้นะครับ เอาไขควงไอ้นี่ได้ไหมไขควงแบนๆนี่ สลูดได้ไหม มันจะเข้าหลุมไหม หรือไม่หลบ
ได้
ดีขึ้นไหมล่ะ
ครับ
ช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะ
เพราะมันแข็งนะครับ เกิดความแข็ง ก็อยากแนะนำเพื่อนๆว่า นานๆเราก็ขึ้นมาทำความสะอาดบ้างนะครับ บางทีอยู่ในบ่อ บาดาลทั่วไปก็เป็นคราบตะกรันได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับแหล่งน้ำ สารละลายของหินนะครับ ที่มา จับเป็นคราบในใบส่งน้ำ ใบพัดดึงน้ำไอ้ส่งน้ำของ ตัวปั๊มซัมเมอร์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลุยเข้าไปช่างฮอนด้า